สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดใครเห็นก็รับไม่ได้แท็กซี่ไร้จิตสำนึกสร้างความลำบากให้ผู้พิการใน Facebook เพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้ Return Part 6โพสต์ภาพรถแท็กซี่คันหนึ่งจอดขวางทางขึ้นลงของรถเข็นหรือทางเดินสำหรับผู้พิการผู้เจ็บป่วยคนสูงอายุที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งย่านบางพูนโดยในภาพมีคนกำลังช่วยกันยกรถเข็นขึ้นทางเท้าด้วยความลำบากโดยทางเพจได้ระบุข้อความว่าทวงสิทธิที่จอดรถและพื้นที่รอบข้างสำหรับผู้พิการผู้เจ็บป่วยคนสูงอายุขออนุญาตระบายหน่อยมีแท็กซี่ไร้จิตสำนึกต่ำมาจอดขวางทางขึ้นลงของรถเข็นหรือทางเดินเท้าที่ปั๊มน้ำมันบางพูนพอดีปั๊มนี้มีคลินิกอยู่ในปั๊มและมีผู้ป่วยต้องใช้รถเข็นและเตียงการเคลื่อนย้ายไม่สะดวกต้องมีแท็กซี่ต่ำๆแบบนี้เข้าไปจอดขวางทางขึ้นลงต้องพากันอ้อมมาทุลักทุเลสงสารคนป่วยก็สงสารจิตสำนึกและมารยาทโคตรต่ำเลยรู้ว่าทางขึ้นแต่ก็ยังจอดอยู่ขอขอบคุณข้อมูลจาก siamnews ขอบคุณค่ะ